สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะเจ้าจ้าอย่างรวดเร็วนะคะทุกคน วันนี้พิมพ์จะมาทำน้ำปั่นมะพร้าวให้ยายกินนะคะทุกคนให้คุณยายกินนะคะ วันนี้ยายมาเยี่ยมบ้านนะคะ ก็เลยจะปั่นน้ำมะพร้าวให้คุณยายกินนะคะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าก็ต้องแบบว่าลองกันดูนะคะ ทุกคนลองดูนะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวน้ำน้ำมะพร้าวของมันนะคะ ก็ใส่ลงไป ใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ นมข้นนะคะ หน่อยทำไมไม่ออกอ่ะ เหมือนกับเจาะรูเล็กเกินไปนะคะทุกคน ประมาณนี้แล้วมันก็ ดูทุกคน ไม่ออกเลยนะคะ เดี๋ยวหามีด ทุกคน ทำไมมันไม่ออกคะ ทุกคนดูนี่ทำไมมันไม่ออก หรือว่าจะต้องเจาะเจาะเกือบหมดเลย แล้วก็ช้อนตักเอานะคะ หวานนะคะทุกคน ได้หลายแก้วอยู่นะเนี่ย เช็คเขา